ก็ให้คุณครูเข้ามาที่ quizlet.com นะคะ เดี๋ยวเรามาสมัครไปพร้อมกัน พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็เลือกเป็น teacher เป็นคุณครูนะคะ คลิกเข้าไปเลย คลิกตรง sign up is free นะคะ เลือกแบบฟรี แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะมีบัญชีของ Google นะคะ เราก็ใช้ของ Google หรือว่าจะใช้เป็นให้เชื่อมต่อด้วย Facebook ก็ได้นะคะเลือกเป็น Google ก็กรอกอีเมลนะคะ กรอกอีเมลลงไปใช้อีเมลอะไร ก็เป็นอีเมลของคุณครูเองนะคะ อีเมล password ของตัวเอง มันให้กรอกข้อมูลเราก็ใส่ไปนะคะ เกิดวันที่เดือนที่อะไรปีอะไรนะคะ ก็ใส่เข้าไป ชื่อจะเปลี่ยนไหม ถ้าเปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็น username ใช้ชื่ออะไรก็ได้ โอเค ตรงนี้ก็จะมีเป็นบัญชีของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิกเข้าไปที่หน้า Home โอเคค่ะ ตรงนี้เรายังไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เขาให้เราสร้างห้องเรียนนะคะ นี่ถือว่าเป็นวิธีการสมัครเข้ามาใช้นะคะ